กลับเข้ามาสู่ช่วงที่ 2 ของรายการนะคะ ตอนนี้นะคะ ท่านนิยมเวชกามาพาเรามาเจอแก๊งม่วงลาย <laughs> นะคะตำบลม่วงลายนะคะอำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร
<laughs>
ซึ่งวันนี้เราจะมาดูกรรมวิธีการทำผ้า
ย้อมคาม
ย้อมครามหรือที่ว่าเป็นผ้าขึ้นชื่อของจังหวัดสกลนครนะคะ วันนี้พาใครมาบ้างคะเนี่ยเยอะแยะเลย สวัสดีนะคะ
ครับสวัสดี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 ครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะค่ะ
วันนี้ ก็อยากจะให้พี่น้องกลุ่มย้อมคามของบ้านม่วงลายหมู่7ตำบลม่วงลายซึ่งมีท่านผู้ใหญ่บ้านมีประธานกลุ่ม
อืม อืม ค่ะ
ซึ่งวันนี้ขอให้และคณะสมาชิก
อ๋อ ค่ะ
ทั้งนี้จะได้แนะนำว่ามีสมาชิกกี่คนอะไรเนี่ยนะดูด้วยฝาก
อืม ค่ะท่านประธานแนะนำตัวด้วยค่ะชื่ออะไรนะคะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะฉันนางบุญมีไขไลหงค่ะเป็นประธานของกลุ่มผ้าย้อมคามบ้านม่วงลายหมู่7ค่ะ
ค่ะ อ
รวมืกันทั้งหมดสมาชิกของเราส่วนดิฉันเป็นประธานคนรองประธานก็คือคุณมณีรัตน์แก่นประชานะคะ
ม อ๋ออันนี้ท่านรองนะคะท่าน
อ่า
ค่ะแล้วก็เลขาก็คือ
รอง อ๋อ
คุณวัดศรีน้องห้างค่ะเป็นคน
อ๋อ
ท่าน
ย้อม
นี่เหรอ
รองกำลัง
ค่ะ
เออ
จกคลามอยู่นะคะ
ค่ะ
<laughs>
แล้วก็ผู้ใหญ่
ค่ะ
จำลองจันไขโคตรค่ะเป็นผู้ใหญ่บ้านที่ดูแลแล้วก็อีกคนหนึ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือคุณครูน้องค่ะคุณครูของกศนของตำบล
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
อ๋อ
ครับครับ
ที่เป็นคนเดินหน้าพาชาวบ้านพากันเห็ดมาเลย
เป็น
อ่าอ่า
นะคะพากัน
อ๋อเป็นคุณครู
อ่า
เริ่มต้นมาจากทีแรกค่ะ
ที่ สอนการทำผ้าคราม
ทำโครงการค่ะเป็น
ทำโครงการ
อืม
คนทำโครงการ
อ๋อ
ส่งขึ้นทางอบตค่ะไปของบประมาณจาก
อืม
อ๋อ
ทางอบตค่ะ
ผม นายจำลองนะครับจันไขโคตรนะครับเป็นผู้ใหญ่บ้านบ้านม่วงลายนะครับหมู่ที่7นะครับตำบลม่วงลายนะครับ
อืม
ซึ่งเป็นหมู่บ้านที่ จัดทำตั้งกลุ่มนะครับผ้าคามนะครับเป็นผ้าย้อมคามนะครับมาปีพ.ศ.
อืม
2555นะครับเริ่มตั้งกลุ่มนะครับ ซึ่งผมก็ได้ดำรงตำแหน่งนะครับ ในวันที่19กันยายนนะครับ ปีพ.ศ. 2556 นะครับเป็นื
อ ม
ระยะเวลา2ปีนะครับคือกลุ่ม
อืม
ของบ้านวงลายเรา ตั้งมาก่อนหน้านั้น
คือกลุ่มตั้งมาก่อนแล้วแต่ท่านเพิ่งมาเป็นผู้ใหญ่บ้านอ๋อ
ครับ ครับ เข้ามาสานต่อนะครับจากผู้ใหญ่บ้านคนก่อนนะครับ
ค่ะ ซึ่งผู้ใหญ่บ้านคนก่อนก็ทำผ้าย้อมครามเหมือนกันนะคะอ๋อ
ครับ
แสดงว่าอันนี้ก็คือเป็นเหมือนภูมิปัญญาที่ทำกันต่อต่อต่อมา
เพราะว่า ครับ
ค่ะค่ะ
ใช่ไหมคะ อืม
ทำกันมาต่อเนื่องนะครับ
ค่ะ
ก็ได้เงินอุดหนุนจากจังหวัดนะครับปี
อืม
ปี55ใช่ไหมครับ
56 57
ท่าน
ค่ะ
556นี่แหละครับเป็น
ได้เงินอุดหนุนมาจากหน่วยงานไหนอะคะ
ของ อะไร
งบพัฒนาจังหวัด
งบพัฒนาจังหวัด
ครับ นะครับงบพัฒนาจังหวัด
อ๋อ
เป็นจำนวนเงิน100,000 บาท แล้วก็มาซื้อ
อืม
เป็นสิ่งของเป็นกี่เป็น
ค่ะ อืม
อุปกรณ์ที่มาทำผ้ามาย้อมเป็นผ้าหรือว่าเป็นไม้ที่เอามาทำไอ้ คงเป็นกี่
วัตถุดิบ
งบที่
เป็นกี่เป็น
อ๋อ
ค่ะ
ไอ้กวักที่ว่าภาษาพื้นบ้านเราว่ากวัก
ประสาน 100,000นะเนาะ
ค่ะ
กวักคือที่สำหรับปั่นได้อย่างนี้ใช่ไหมคะ
ครับปั่นได้ที่เก็บได้นะครับ
อ๋อค่ะ
ประมาณนั้นนะครับ
นั่นคือเงินตั้งต้นคือได้มา100,000
คือ
บาทค่ะ
ครับ แล้วก็มีอุดหนุนจากของอบตนะครับปีละหมื่น
ค่ะ ปีละหมื่น
ครับ20,000นะท่านประธานเนาะ
ปีละหมื่น
ปีละ
ปี
ได้
หมื่นบาทครับอุดหนุน
ละหมื่น
20,000ได้
กลุ่ม
ค่ะ
2 ปีค่ะ
อาชีพนะครับได้2 ปี
ได้มา 2 ปีแล้วอืม
นะครับก็เลยทำต่อเนื่องมาเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ สมาชิกทั้งหมดกี่คนคะที่มาเป็น
สมาชิกตอนที่แรกเริ่มต้นคือ
ค่ะ
24คนค่ะ
24 คนแล้วปัจจุบันนะคะ
ค่ะ และปัจจุบันนี้คือ39 ค่ะ
อ๋อขยายเพิ่มนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือสามารถรับสมาชิกเพิ่มได้เรื่อยๆ
ค่ะค่ะ
การเป็นสมาชิกต้องมีคุณสมบัติยังไงคะต้อง
สมาชิกก็บ่ได้มีคุณสมบัติพิเศษหลายค่ะแค่ว่าอยากเข้ามาในร่วมแล้วก็อยากมาซ้อยในกลุ่มเพราะว่าให้
แค่
อ๋อ
กลุ่มเฮาพัฒนาขึ้นไปแล้วก็จะได้ให้คนในหมู่บ้านและตำบลอื่นและจังหวัดอื่นได้รู้จักนำค่ะ
อืมแล้วการมาเป็นสมาชิกต้องมีค่าใช้จ่ายไหมคะต้องเสียเงินไหม
เข้าเป็นสมาชิกทีแรกก็แค่คน20 บาทค่ะสมัคร
20 บาท
ค่ะสมัครเป็นแค่สมาชิกค่ะ
20 บาทก็เป็นสมาชิกได้แล้วนะคะแล้วมีปันผลไหมคะ
ค่ะ ค่ะ มีค่ะถ้าขายของได้หลายแบบนี้เราก็ปันผลเฉลี่ยคืนเข้ากองกลางแน่แล้วก็แบ่งให้กับสมาชิกนำค่ะ
อ๋อ ค่ะ อ๋อแล้วที่ผ่านมา2 ปีเนี้ยได้ปันผลไปให้สมาชิกบ้างยังคะ
ปันผลมาทุกปีค่ะ
เหรอคะปีละเท่าไหร่คะประมาณ
ค่ะ ปีแรกในเฮาได้ขายของประมาณ30,000กว่าค่ะ
โอ
ขายของป้ระมาณ30,000กว่าก็เฉลี่ยคืนเข้ากลุ่มเพราะว่าเฮาซื้อของเฮาก็ต้องเอาเข้ากลุ่มนำค่ะ
ค่ะ อ๋อก็ต้องแบ่งเป็นค่าวัตถุดิบคืนไปก่อนและส่วนกำไร
ค่ะ ค่ะ ค่ะส่วนกำไรอีกส่วนหนึ่งก็คือมาแบ่งให้กับสมาชิกก็ได้ประมาณคนละ2,000
นะคะถึง อืม
3,000บ้างนะคะ
อ๋อ2,000 บาทต่อปี
เพราะว่าเสร็จจากต่อครั้งค่ะ
ต่อครั้งต่อครั้งที่ไปขายอ๋อ
ค่ะ เสร็จจาก
ก็ถือว่ารายได้ดีนะคะ2,000 บาท
ค่ะเพราะว่าเฮาก็ว่างจากการทำนาค่ะอาชีพเสริมตัวนี้เป็นอาชีพ
ค่ะ
คือกลุ่มเรา
เสริม
อืม
ไม่ได้ทำตลอดปี
เพราะว่าใช้เวลาหลังจากที่เราพักจากการทำนาอืม
ครับ เก็บเกี่ยวครับเก็บเกี่ยวและใช้ช่วงระยะเวลาที่มันว่าง จาก
ค่ะ
เก็บเกี่ยวนะครับ
ค่ะอ๋อ
ก็เลย ไอ้ยอดมันก็เลยดูน้อยหน่อย
อ๋อเพราะจริงๆเราไม่ได้ใช้ทำงานตลอดเวลาใช้จากแบบเลี้ยงลูกลูกหลับแล้วก็มาทำต่ออะไรอย่างนี้เนาะ
ยอดขาย ครับ ครับ คือเป็นรายได้เสริมครับ
ค่ะ
ส่วนหนึ่งก็
ส่วน
ปลูกพืชฤดูแล้งบ้างแล้วก็แม่บ้านเราก็ทอผ้า
อื ม
ทำผ้าย้อมคามจำหน่ายนะครับ
และ ที่ม่วงลายนี้คือทำเฉพาะผ้าย้อมคามอย่างเดียวหรือว่าทำอย่างอื่นด้วยอะคะ
มี
ผ้ามันมี
ผ้ามันมี
ฝ้ายธรรมดาก็มีค่ะ
อ๋อทำหลายอย่างมัดหมี่ก็ทำผ้าฝ้ายก็ทำนะคะแล้วแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วก็ทำฝ้ายเข็นที่เป็นผ้าสบายนะคะ
อันนี้
ผ้า
อย่างนี้ป่ะ
ไม่ใช่อีกผืน
คลุมไหล่
อีกแบบหนึ่งอ๋ออย่างนี้เขาเรียกอะไรคะ
หนึ่งค่ะค่ะอีกแบบหนึ่ง อันนี้เขาเรียกผ้าพันคอ
ผ้าพันคอย้อมครามธรรมดา
ค่ะ ค่ะ
เอามาดูที่ผ้าสบายนะ
อ๋อ อันนี้ก็คือ
ผ้าสบายโอมเอาผ้าสบายที่ของแม่ตู้มาเนาะค่ะ
ค่ะ อ๋อ
ผ้าสบายของแม่ตู้นะสีนะ
ผ้าสบาย
คือจริงๆแล้วก็คือเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการ
อ๋อ
ทอผ้าใช่ไหมคะซึ่งก็จะมีลวดลายหลากหลาย
ครับทอผ้า
อันนี้ถือเป็นเอกลักษณ์ของที่นี่ใช่ไหมคะเรียก
ค่ะผ้าสบาย
ผ้าสบาย
ผ้าสบายกับคนโบราณเขาจะใส่เบี่ยง
ผ้าสบายของคนโบราณคนเฒ่าคนแก่
เวลาเราไปวัดอ๋
ครับไปวัด
แต่กี้ค่ะ
อ อันนี้คือเหมือนเวลาใส่ไปวัดใช่ไหมคะ
ค่ะ
เบี่ยงใส่เบี่ยง
ค่ะ สบายเวลาเฮาสิไปฟ้อนไปสังก็ได้แบบ
แล้วนี่ทำสั้นไปไหมคะเนี่ยมัน
พิเศษคนพิเศษไม่เป็นไร
ไอ้อย่างนี้ผืนเท่าไหร่คะเนี่ย
อันนี้คุณยายเพิ่งขายผืนละ100ค่ะตอนนี้
ผืนละ 100 บาท
ละ 100 บาท
ค่ะ
โอ้แล้วใช้เวลาทำนานไหมคะ
ก็บ่นานค่ะ
บ่นานเท่าไหร่เอ่ย
ค่ะ ก็ประมาณ2 มื้อก็
สองมื้อ
2 วัน
สองวันสองวัน
แล้วค่ะเพราะว่ามันช่วงไอ้ระยะมันจ้อนะคะ
มันจ้อ
พื้นที่มันแคบ
ค่ะมันสั้น <laughs> มัน
<laughs> มันจ้อเนาะคืออันนี้ก็คือระยะสั้นเราก็เลยไม่ใช้เวลามาก
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็คนแก่ก็สามารถ
ค่ะ
ครับ
ทำได้
ค่ะ
อันนี้ผืนละ100 บาทเท่านั้นนะคะ100 บาทเท่านั้นเองถูกมากๆเลย อันนี้ก็ไว้เป็นของฝากผู้สูงอายุได้เนาะ
ค่ะ
ก็มีให้เลือกหลายลวดลาย อันนี้คืออาจารย์กศนเป็นคนพาเป็นคนมาถ่ายทอดวิชาเหรอคะ
ครับ
อันนี้ของภูมิปัญญาของท้องถิ่นค่ะตัวนี้ของ
คน คนโบราณ
อ๋อ
ไอ้คนแก่คนโบราณค่ะของ
อันนี้ของผู้เฒ่า
ท้องถิ่นของคนเฒ่าเขาทำ
หมู่บ้านค่ะ ค่ะ
อันนี้คือปราชญ์ประจำบ้านเป็นคนทำ
ครับ
ค่ะ
สืบกันมา แต่ของอาจารย์นี่เป็นแนวนี้
ค่ะ
อันนี้
ค่ะ
modern หน่อยคือสีพื้นเนาะ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็มีลวดลายนิดหน่อย
ค่ะ
แล้วของสุภาพบุรุษผู้ชายมีไหมคะ มีทอเขาด้วยไหมคะ
มีลายไปตัดเสื้อเนี่ย
หมาย
ที่ค่อนข้างของผม
ถึงไปทอกับเขาด้วยเหรอคะ
ไม่ครับ
เราใส่อย่างเดียวใช่ไหมเราเป็นในแบบอย่างเดียวอ๋อ
เป็นกำลังใจ
เป็นกำลังใจคอยเชียร์อยู่ข้างๆ
กำลังใจนะครับ
เอาเลยอะไรอย่างนี้นะคะ
ครับ ช่วยหาตลาด
หาตลาดอ๋อ
ครับหาตลาด หาตลาดให้คือส่วนในหน่วยงานราชการในตำบลนี่ก็จะ
ก็คือ ค่ะ
รวมเงินกันสนับสนุนแล้วมาซื้อผ้าไปตัดเสื้อ
พี่น้องเอาตัวนั้นนะ
อ๋อ
คือสนับสนุนของกลุ่มนะครับ
ค่ะ อันนี้ก็คือพอตัดออกมาเป็นผืนแล้วก็จะเย็บเป็นตัวเหมือนอย่างที่ท่าน
ต้ม
ครับ
นิยมใส่เลย
นะครับเหมือนกัน
ครับ
อ๋อเหมือนกันเหมือนกันนะคะ
ผ้าคามเหมือนกัน
เอ๊ะอย่าง
แต่ลวดลายต่าง
นี้ตัวเท่าไหร่คะ
เนี่ย
เบ็ดเสร็จทั้งค่าผ้าค่าอะไรก็
รวมหมด
ค่าตัดก็ได้
นะคะ 2,000เพราะว่าจริงๆข้างในอัดกาวนะคะ
ค่ะ
เป็นผ้าเหมือนสูตรเลยเหมือนสูตรเลย
ครับ สองชั้นเป็นซับใน
ค่าตัดก็แพงไปให้ใครตัดคะเนี่ย อ๋อมี
มีร้านตัด
<laughs> ไม่ได้ตัดกันเองนะคะ อันนี้คือเนี่ยรูปทรงมีเสริมไหล่ให้ด้วย อ๋อ อันนี้ 2,000 บาทสวยเลยนะ ใส่ไปประชุมใส่ไปงานราษฎร์งานหลวงได้หมดนะคะ
ได้ครับ
ใส่แล้วหล่อเลยนะคะอันนี้
อืม
2,000อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกรรมวิธีดีกว่า ทำยากไหมคะผ้าย้อมคลาม
ยากค่ะ
ก็ยากครับ
ยากอ๋อ
ค่ะ
เพราะว่าต้องได้ศึกษาจากผู้สูงอายุ
อ่ะไหนลองอธิบายขั้นตอนหน่อยค่ะ
เนี่ยเราฝาก ประธานหน่อย
ท่านบุญมี
ขั้นตอนที่แรกเขาก็ไอ้ มันส่วนมากเฮาสิเอาเนื้อคามค่ะ เอาเป็นเนื้อคามมาไอ้มา
ค่ะ อันไหนคือเนื้อคลาม อันนู้นเหรอคะ โทษนะคะ
เนื้อคาม
หญ้านั่นน่ะเหรอคะ
อันนี้คือต้นคามค่ะต้นคามเราต้องเอาต้นคามเนี่ยมากวนก็มาแช่น้ำไว้
อันนั้นคือต้นคลาม
มา
ก่อนค่ะ
หมักมาหมัก
มาแช่ไว้มาหมักไว้คืน
มาหมัก
มาหมักไว้แช่
นึงค่ะมาหมักไว้คืนนึงมากลางคืนแล้ว
คืนหนึ่ง หมักด้วยอะไรคะ
หมักเอาน้ำเทใส่ธรรมดาค่ะ
เอาน้ำธรรมดาน้ำประปาได้ไหม
ค่ะ
หรือต้องน้ำฝน
ได้ค่ะได้ค่ะน้ำฝนบ่ได้จะได้แค่น้ำประปากับน้ำบาดาลค่ะ
หรือต้องน้ำอะไร น้ำอะไรก็ได้ น้ำสะอาด อ๋อ ห้ามน้ำฝนนะคะให้น้ำประปากับน้ำบาดาล
ค่ะ ค่ะ
แล้วหมักไว้1คืน
ค่ะ
นะคะหมักไว้1 คืน
หมักไว้คืนนึงแล้วก็ตื่นมามื้อเช้าค่ะก็มาพลิกลงค่ะมาพลิกข้างบนลงข้างล่าง
เหมือนถึงสลับ
ค่ะค่ะ
สลับข้างกัน
สลับค่ะ
อ๋อค่ะ
และบานี้กับพอตกระยะบ่ายสามซำนี้เขาก็มาเริ่มมาปั้นเอาขึ้นค่ะ มาเริ่มเอาไอ้ใบข้ามนะขึ้นจากหม้อค่ะ
อ๋อ คือจริงๆแล้วก็คือเราจะหมักไว้หนึ่งคืนใช่ไหมคะหนึ่งคืนพอประมาณวันรุ่งขึ้นก็เอามากลับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะพอครบคืนหนึ่งเช้า
กลับข้างกัน
ค่ะ
ก็มากลับข้างกัน
กลับข้างกัน
ค่ะ
พอกลับข้างกันแล้วทิ้งไว้ประมาณสักบ่ายสาม
ค่ะประมาณบ่ายสาม
นะคะประมาณ8 ชั่วโมงเนาะอาจตีสักประมาณ8
ค่ะ
ชั่วโมง
ค่ะ
8-9 ชั่วโมงเราก็เอาน้ำออก
ค่ะ
เอ้ยเอาคลามออก
มายกเนื้อคามออกค่ะเอาต้นคามออกจากน้ำ
เอาคลามออกก็เหลือแต่ตัวน้ำไว้
เหลือแต่ตัวน้ำเขากับมากองค่ะ
กรองอ๋อกรอง
ค่ะ เอาไอ้คือเอา
เอาเศษคลามอะไรเนี่ยเหรอคะ
ค่ะกองเอาเศษคามออกแล้วบ้านนี้เขากับมาเข้าไอ้เอาปูนแดงมาผสมค่ะก็คือมากวนเลยค่ะ
ทำไมต้องใส่ปูนแดงคะ
ถ้าไม่ใส่ปูนแดงมันสิบ่ขึ้นสีคามค่ะค่ะ
อ๋อ
อืม
ต้องใส่ปูนแดง
ใส่เยอะไหมคะ
ปูนแดงนี่ประมาณถ้าเป็นถังหนึ่งก็คือ3 ขีดค่ะ
ปูนแดง3 ขีดต่อคลามหนึ่งถัง
ค่ะ
นะคะคลามหนึ่งถังต่อปูนแดง3
ค่ะ
ขีดตอนคลามที่ใส่นี่หมายถึงว่าพอใส่ไปแล้วต้องเทน้ำมิดเลยไหมคะอัตราส่วนในการใส่คลามกับน้ำยังไง
ค่ะ มา ประมาณเดียวกับเนื้อคามค่ะถ้า
1 ต่อ 1
ค่ะถ้าคามเฮาสูงส่ำใดเฮาก็เอาน้ำขึ้นมาให้มันท่วมคามนะคะ
อ๋อ อ๋อปูนแดงที่ว่านี่คือปูนที่เราที่เขากินกับหมากเนี่ยนะคะ3
เคี่ยวหมาก ค่ะปูนกิน
อืม
ขีด
หมากค่ะ
3 ขีดก็นิดเดียวเนาะก็ใส่ลงไปในคลามที่เราคัดเอาออกแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทิ้งไว้นานไหมคะ
บ่ได้ทิ้งเลยค่ะเอาใส่เฮาก็คือละลายมาละลาย
อ๋อพอละลายปุ๊บมันก็จะขึ้นสีคลามเลย
มาละลายแล้วเฮาก็กวนเลยค่ะเฮาคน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 เขาแล้วมันพอประมาณ10
กวน ค่ะ
นาทีมันสิเป็นเนื้อคามมันสิขึ้นมาเป็นสีคามคือละค่ะเป็นสีคามสี
อ๋อ กวนนี่ใช้อะไรคะมืออ๋อมือกวน
มือค่ะก็ใส่ถุงมือคือแบบนี้แหละค่ะ
ใส่ถุงมือค่ะอืม
ค่ะ ก็ใส่ถุงมือ
ก็จะออกมาเป็นสีครามแบบนี้เลยค่ะแล้วเสร็จแล้ว
ค่ะค่ะก็เป็นสีครามพอมันขึ้นมาอีกบัดนี้เราก็ต้องเฮ็ดให้มันลงให้ได้ค่ะเพราะว่าเรากวนกวนกวนแล้วมันสิพองมันสิตีขึ้นตีขึ้นเลยเฮา
แล้วฟองมันมาจากไหนอะคะ
พองมันมาจากที่เราเอาปูนผสมเนี่ยเด้กับเรากวนเราคนค่ะ
อ๋อ พอใส่ปูนไปมันก็จะเป็นฟองขึ้นมาทันที
ค่ะค่ะเพราะว่าเราคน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 ไปแล้วเนื้อคามมันสิขึ้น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 สีคามมันสิสีงามงามขึ้นมาแล้วค่ะ
ค่ะ
บัดนี้พอเรากวนเป็น30 นาทีมันบ่ลงที่นี่เราก็ต้องมีวิธีของเราที่สิเฮ็ดให้มันลงก็คือไปเอางาค่ะเม็ดงาเม็ดน้อยๆค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือเอามาเคี่ยวเคี่ยวแล้วก็คือมาเอา
เคี้ยวเคี้ยวใส่ปากเราเนี่ยเหรอคะ
ค่ะเคี่ยวเม็ดงาค่ะค่ะ
หมายถึงคนกวนต้องเคี้ยวเม็ดงาในปาก
ค่ะค่ะ
แล้วมันจะลงเหรอคะ
ที่นี่เขาก็มาไอ้พ่นลงใส่กับในถังเลย
อ๋อเคี้ยวแล้วก็พ่นลงไป
ค่ะ
อืม
<laughs> เอาข้าวไองาที่อยู่ในปากนี่พ่นลงไปในนี้อันนั้นมันก็ต้องไปเป็นงาอยู่ในคามันใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ ไม่เพราะว่าเขาเคี่ยวละเอียดแล้วค่ะ
อ๋อต้องเคี้ยวให้ละเอียดด้วย
ค่ะเคี่ยวละเอียด
เป็นเคล็ดลับนะคะ อันนี้อาจจะไม่มีสูตรที่ไหนเฉพาะที่นี่เท่านั้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือเราต้องเอางานี่กินเยอะไหมคะกิโลนึง
ไม่ประมาณไอ้พอประมาณค่ะ
หนึ่ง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 ช้อน
หนึ่งคำไง
หนึ่งคำนะคะเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวให้ละเอียด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะงาขาวหรืองาดำ
งาขาวค่ะ
งาขาวนะคะเคี่ยวให้ละเอียดเลยนะคะเสร็จแล้วก็คายทิ้งไปใน
ค่ะ ค่ะ ในอ่าง
อ่างที่เราผสมไว้ซึ่งมีฟองอยู่แล้วฟองจะหายไปในพริบตา
ค่ะในถัง ค่ะ ค่ะ
มีงาของเราไป <laughs> จริงๆมันเป็นที่งาหรือน้ำลายคะอาจารย์ <laughs> น่าจะทั้งสองอย่างทำปฏิกิริยากันนะคะก็เลยจะทำให้คลามนี้คือไม่มีฟอง
ค่ะ ค่ะ แล้วก็พอเสร็จมันลงแล้วก็เฮาก็ทิ้งไว้คืนนึงค่ะพอคืนนึงก็ประมาณส่ำนี้คือเก่าค่ะเฮาก็ถึงมาเทน้ำมันออก
ม ค่ะ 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 อื
เทน้ำคามที่เฮากวนไว้นะ
ม ค่ะ
ค่ะ
พอเทน้ำครามออกแล้ว
เทน้ำคามออกมันจะเป็นเนื้อคามอยู่ข้างล่างค่ะ
อ๋อเราไม่ได้ใช้น้ำเราใช้ตัวเนื้ออ๋อ
ค่ะใส่ตัวเนื้อคามค่ะ
ความเข้าใจคิดว่าเราใช้น้ำคลามที่เราเอามาหมักผ้าไม่ใช่ใช้เนื้อ
ไม่ใช่ค่ะใส่เนื้อคาม
เนื้อที่มันเป็นข้นๆเหลวๆเนี่ยเหรอคะมีหน้าตาให้ดูไหมคะแบบนี้ป่ะคะ
ค่ะที่ มัน มีค่ะในถังปลาแดงเอามาให้เบิ่งเนี่ยในถังเดียวไม่ใช่ค่ะ
อันนั้นหรือเปล่าคะ อ๋อไม่ใช่อีก
ถังตัวนี้ค่ะ
อ๋อโอเคโอเคเดี๋ยวเห็นภาพแล้วนะคะคือหน้าตาก็จะเป็นน้ำข้นๆอันนั้นคือน้ำที่ทิ้ง
ค่ะ ค่ะ น้ำตัวนี้คือน้ำไอ้หล่อเลี้ยงคามแต่เนื้อคามของมันมันสิเป็นเนื้ออยู่ข้างล่าง
อยู่ข้างล่างและอันนี้อะคะอันนี้ไม่ใช่เหรอคะ
อันนี้คือไอ้น้ำที่เฮาไอ้มาก่อหม้อแล้วค่ะคือเฮามาย้อ
ก่อหม้อคือ
มผ้า ก่อหม้อ
ก่อหม้อ
ค่ะแล้วถึงมาย้อมผ้าลง ในหม้อค่ะ
อันนี้คือหม้อนะเขาถือเป็นหม้อ
อ๋ออันนี้คือหม้อ <laughs> คุณผู้ชม
อันนี้คือหม้อนะ
เป็นถัง
อันนี้เรียกหม้อนะคะอันนี้หม้อ
เป็นหม้อแต่เอาถังแทนคือของหม้อมันเป็นหม้อแล้วมันเป็นหม้อคามแล้ว
ค่ะอ๋อเอาถังแทน ก็คือพอ เราได้คลามนี้เราต้องทิ้งไว้นานไหมคะ
ไอ้นี่คือถ้าเซตจากไอ้เฮาเท
หลังจากที่เราคายงาลงไปแล้วเนี่ยเราต้องทิ้งไว้อีกนานไหมคะ
ได้คืนนึงค่ะ
คืนหนึ่ง
ค่ะพักไว้คืนนึงค่ะก็มาเทน้ำลงมาเทน้ำออกแล้วก็สิเป็นเนื้อคาม
พักได้คืนหนึ่งเอาน้ำออก เป็นเนื้อคราม
ค่ะพอได้เนื้อคามแล้วเราก็คือไปต้มใบไม้
ต้มใบไม้อีกโห
ต้มใบไม้ใบหมักสมอใบเมือดแอค่ะ
ใบสมอ
ค่ะ
ต้น ภาษาอีสานเรียกเหมือนแอค่ะเป็นจะมีรสฝาด
นี่คือกะไม่ให้ภาคอื่นทำเลยใช่ไหมคะ <laughs> เพราะภาคอื่นคงไม่มีอะไรเหมือดแง
เมือดแอ
เหมือดแอ
ต้นไม้
ค่ะ
คือคุณสมบัติของต้นไม้พวกนี้คือจะมีรสฝาดค่ะ
ชนิดหนึ่ง
อ๋อ
เป็นต้นไม้ชนิดหนึ่ง
เป็นต้นไม้ชนิดหนึ่งซึ่งมีในภูมิภาคอีสานเห็น
เขา
ค่ะ
อยู่ง่ายๆเหมือดแอ
ครับบ้านที่นี่เรียกต้นเหมือดแอ ไม่รู้กรุงเทพเขาเรียกอะไรไม่รู้นะ
เกิดมาเพิ่งเคยได้ยิน <laughs> นะคะก็ต้องเอาทั้งสมอใช่ไหมคะกับเหมือดแอ
ค่ะ
ใส่ลงไปต้ม
มาต้มเคี่ยว
อัตราส่วนที่ใส่ลงไปยังไงคะ
อัตราส่วนนี้ก็ใบไม้ถ้าสองอย่างก็ครึ่งกะละมังค่ะแล้วก็เทน้ำลงไปให้มันกบเดียวกับใบไม้ค่ะก็คือต้มเคี่ยวอยู่หั่นแหละค่ะ
อ๋อ ต้องใช้ไฟแรงไหมคะ
ค่ะค่ะใส่แรงค่ะ
ไฟแรงอ๋อก็เคี่ยวให้ร้อนเลย
ค่ะ
ให้เอาเหมือดแอกับสมอแล้วก็คลามให้เข้ากัน
คามนี่ยังค่ะ
อ๋อต้มอันนี้ก่อนต้มใบไม้ก่อน
ค่ะต้มอันนี้ก่อนและจะมีส่วนผสมอีกทีหนึ่งค่ะ
โอ้เยอะจังมีอะไรอีกคะ
ค่ะพอไอ้ต้มตัวนี้เสร็จแล้วก็คือได้ให้มันได้สามขันให้ได้ค่ะสามขัน
ให้ได้สามขันอย่างนี้
ขนาดนี้ค่ะ
อ๋อจากหม้อเขาเรียกอะไรนะจากหม้อหนึ่ง <laughs> จากหม้อหนึ่งเนี่ยให้เหลือสามขัน
หม้อหนึ่ง หม้อหนึ่ง ค่ะ ค่ะต้มนี่ให้มันได้สามขันแล้วมันจะมีส่วนผสมคือน้ำซาวข้าว
ค่ะ ค่ะ น้ำซาวข้าว
ข้าวน้ำซาวข้าวแล้วก็น้ำมะขามเปียก
กรุงเทพใช้หม้อไฟฟ้านี่หมดสิทธิ์เลยไม่มีน้ำซาวข้าวค่ะ
ค่ะ แล้วก็น้ำมะขามเปียก
น้ำมะขามเปียก
ค่ะ
มะขามเปียกเอาไปทำอะไรอะคะไปขัดผิว
น้ำซาว น้ำมะขามเปียกนี่คือเอามาใส่กับหม้อค่ะมาเห็ดให้
ช่วย เป็นกรดเป็นด่างพวกนี้นะคะลดกรดลดด่างเพิ่มแล้วก็ให้สีเกาะผ้าด้วยค่ะ
อ๋อ อ๋อเพราะฉะนั้นต้องตามสูตรนี้นะคะก็ต้องมีน้ำซาวข้าวอัตราส่วนเท่าๆกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ อัตราส่วนน้ำซาวข้าวนี่ขันหนึ่งค่ะ
หนึ่งขัน
ค่ะ แล้วก็น้ำมะขามเปียกอีกหนึ่งขันค่ะ
น้ำมะขามเปียก หนึ่งขันอย่างละขันนะคะใส่ลงไปกับน้ำผักไอ้น้ำหญ้าน้ำใบไม้
ค่ะ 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 กับน้ำต้มค่ะซากับน้ำต้ม
น้ำต้มที่เหลือสาม
ค่ะ
ขันนะคะ
ค่ะ แล้วทีนี้เราก็เอาเนื้อคามมาลงค่ะ เนื้อคามนี่ก็ประมาณขันหนึ่งนะคะ
ขันหนึ่ง
ขันหนึ่งกันประมาณกิโลหนึ่งค่ะเนื้อคาม
หนึ่งอัตราส่วนที่เราจะต้องใช้ก็คือเนื้อครามหนึ่งขันนะคะแล้วก็จะต้องมีมะขามเปียกหนึ่งขัน
ค่ะ ค่ะ
ซาวข้าวหนึ่งขันนะคะบวกกับน้ำใบไม้อีกสามขัน
ค่ะ ค่ะ
เยอะมากเอามาผสมรวมกันแล้วยังไงต่อคะ
ค่ะ เอามาผสมรวมกันวันนี้เราก็มาต้องมาตักโจกแต่ละเซาค่ะ
ค่ะคำว่าโจกค่ะ
โจก
คือลิน
ก็คือการเทเอาขัน
นี่คำ
ตัก
ตักแล้ว
ค่ะ
มาลินตักมาลิน
ก็ยกเท
ตักมาลินใส่อะไรอะคะ
ค่ะ
ลินใส่หม้อ
เล่นเล่นอยู่กับหม้อนี่เลยค่ะ
ลินใส่หม้อนี่
อ๋อลินใส่หม้อนี้
ค่ะ
หม้อนี่
เหมือนเติมออกซิเจนให้นะคะ
อ๋อหมายถึงว่าให้มันมีอากาศถ่ายเท
ตักขึ้นมาค่ะ ค่ะตักขึ้นมาแล้วค่ะเขาเรียกว่าโจก
ตักแล้วมาเท อ๋อ
ภาษาอีสานเรียกว่าโจกค่ะ
ทำไมเราจุ่มลงไปเลยไม่ได้อะคะ
เพราะว่าต้องการเหมือนว่าตรวจสอบว่าน้ำคามใช้ได้ไหม
อ๋อ
ถ้าใช้ได้จะมีลักษณะเหมือนสีเหลืองขมิ้นนะคะ ก็ใช้
อ๋อ
วิธีการโจก
ตักขึ้นตักลงนะ
เหมือนการเช็คว่าน้ำ
ค่ะ
ตักขึ้นตักลง
คามเราได้ที่ไหมค่ะ
อ๋อ
คือคามเนี่ยไม่ใช่ว่าทำแล้วได้เลย
ค่ะ
ค่ะ
บางทีมันก็ไม่ได้
คือบางทีเราผสมไปอาจจะงาผสมน้ำลายเราแล้วออกเป็นกรดเยอะใช่ไหมเราก็
หม้อน่ะไม่ได้ อ่า มันไม่ได้
ค่ะ
อาจจะต้องคอยดูอยู่ใช่ไหมคะ
หม้อมันไม่ได้เขาบอกก็มีนะ
หม้อไม่ได้หม้อไม่ได้แล้วทำยังไงทิ้งเลยเหรอคะ
หม้อไม้น่ากระทิ้งเลยค่ะแล้วก็ต้องมาเริ่ม
ทิ้งไปเลยนะไม่ใช่ทำได้ง่ายๆ
ค่ะ
ต้นใหม่ค่ะ
ก็ต้องเริ่มแล้วพอเราใช้โจกกันแล้วเนี่ยไอ้น้ำที่เหลือนี่ทิ้งเลยไหมคะหรือว่าเก็บไว้ได้อีก
ค่ะ ไม่ได้ทิ้งค่ะก็อยู่ที่เก่านะคะ
ก็อยู่ในนี้ก็สามารถย้อมไปได้เรื่อยๆจนกระทั่งมันหมดไปมันแห้งไป
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะต่อไป
อย่างเงี้ยนะคะ
เราก็ต้องเติมเนื้อคามลงค่ะ
เรื่อยๆค่ะ
พอตื่นมาเมื่อเช้าเราก็ต้องมาไอ้ถ้าเฮาสิย้อมเราก็ต้องตักคามขึ้นโจกเบิ่งโจกเบิ่งแล้วบัดนี้เราก็พอมาย้อมเราก็ตักเนื้อคามไว้ค่ะเนื้อคามไว้ขันหนึ่งคือเก่าแบบนี้
อ๋อ ค่ะ ค่ะ อืม ก็คืออย่างนั้นตักไว้
ค่ะบัดนี้เราจะมีน้ำดังน้ำดังคือน้ำขี้เถ้านี่คือเราต้องไปเผาเงากล้วย
เผากล้วย
ค่ะเงาราก
ค่ะรากกล้วยค่ะ
เง่ากล้วย
กล้วยค่ะ
ค่ะเป็นเหง้า
ต้นกล้วยที่
ต้นกล้วยนะ
ต้นกล้วย
ลาก
คะ
ค่ะ
มันอ่ะ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ คือไปเผาเงากล้วยแล้วก็คือไอ้ลำ
อืมค่ะ
แบบการมะพร้าวเป็นกาบมะพร้าวก็ได้ค่ะ
อืมค่ะค่ะ
คือมาเผาแล้วก็กับไอ้ ยังกกงิ้วแบบนี้ก็ได้ค่ะ
ค่ะ แม่
ต้น
ขั้นตอน
เจ้า
นุ่นค่ะต้น
มันเยอะขั้นตอนมันเยอะ
ขั้นตอนมัน
นุ่น
เยอะขั้นตอน
หลายค่ะ
คุณผู้ชมก๊อปปี้ไม่ทันแน่เลยค่ะคงต้องบอ
มันเยอะ
ค่ะ
กว่าเป็นภูมิปัญญาที่อาจจะต้องใช้ความรู้ต้องมาเรียน
ค่ะมีขั้นตอนเยอะมากทำเป็นหลักสูตรจริงๆก็ใช้เวลาประมาณสัก150ถึง200ชั่วโมงค่ะ
โหเป็นอาทิตย์เนาะ
ค่ะ ค่ะแต่นี่ก็คือชาวบ้านเรามีความรู้พื้นฐานอยู่แล้วค่ะก็เลยทำง่ายขึ้น
กว่าจะให้เป็น อื ม ค่ะ
มาเพิ่มตรงเทคนิคทางด้านลวดลายอีกนิดหน่อยค่ะ
อืมค่ะ
ค่ะ
แล้วหลังจากที่เราหมักผ้าโจกผ้าไปเรียบร้อยแล้วนี่ถือว่าเสร็จแล้วยังคะ
แต่นี่เขาก็คือไปย้อมค่ะ
อันนี้ยังไม่ได้ย้อมอีกเหรอคะ
ย้อมแล้วค่ะตัวนี้นะ
ค่ะ
คือกำลังย้อมค่ะ
กำลังย้อม
กำลังย้อมอยู่เสร็จแล้วจากนี้ทำอะไรต่อคะ
ค่ะ เสร็จขึ้นมาคือเราก็ต้องมาไอ้ถูกผ้าของเราเพราะว่าตอนนึงตัวนี้เราต้องย้อมอยู่ ประมาณ7เทื่อค่ะ7โมง
7 ครั้ง
7 ครั้งค่ะ
7ถังต่อกันเลยค่ะ
อยู่ในชั่วโมงเดียวกัน
อยู่
ค่ะ
นะ
ในชั่วโมงแต่ต้องทำให้ได้7ถัง
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อโจกตรงนี้เสร็จเอาขึ้นมาแล้วก็ไป
ค่ะ
ค่ะ
โจกตรงนี้เสร็จ
ไปจุ่มค่ะ
ค่ะ
จุ่ม
จุ่มย้อม
จุ่มย้อม
ค่ะเวลาย้อมคือจะกำไปด้วยเพื่อให้
กำไปด้วย
สีครามเนี่ย
เข้า
เนื้อครามเข้ากับฝ้ายค่ะ
อ๋อ สมมุติว่าเราเช็คเรียบร้อยว่าเข้าหมดแล้วทั้ง7ถังแล้วยังไงต่อคะ
ทีนี้เฮาก็คือต้องเอาขึ้นมาก็คือไปล้างเบิ่งค่ะ
ก็เอามา ล้าง
ล้างน้ำ
ค่ะ
ล้างน้ำเบิ่งค่ะ
ค่ะล้างน้ำแล้ว
ถ้าล้างน้ำเบิ่งว่ามันยังบ่กินแบบนี้ก็เฮากลับมาตากให้มันแห้งอีกมื้อต่อมาเฮากลับมาลงอีกค่ะ
ค่ะ อืม อืมหืมค่ะ
ค่ะ
เรียกว่ากว่าจะได้ขั้นตอนมาเป็นผ้าเนื้อครามนี่ต้องผ่านกระบวนการมากมายทีเดียวนะคะ เอาละผ่านกระบวนการย้อมเสร็จขอไปดูไอ้ที่มันเสร็จแล้วเป็นรูปร่างหน่อยนะคะตรงนู้น
ค่ะ
อ้าวเชิญ
เอาละค่ะมา
ค่ะเชิญค่ะ
เชิญเชิญเชิญ
เลยมาเลย
มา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 ผู้ใหญ่
อืม อันนี้ใช่ไหมคะที่พอเสร็จแล้ว
ค่ะ ที่ทำเสร็จแล้วก็คือตัวนี้ค่ะคือเขายอมแล้ว
นี่คือกลิ่นครามเหรอคะ
ค่ะ
ทำไมหอมอ่ะ
กลิ่นคามถ้าไอเขาอยากให้มันนุ่มแบบนี้เขาก็ต้องไปผสมกับน้ำยาปลาผนุ่ม
ค่ะ <laughs> ถึงว่าถึงหอมนะคะและอันนี้ทำไมมันนุ่มอะคะ
<laughs> อันนี้คือมันเป็นเนื้อคามทั้งแท่งค่ะเนื้อคามทั้งโตเพราะว่าทั้งต่ำทั้งยืนของเฮาเส้นพุ่งเส้นยืนนี่มันสิเป็นคามหมดเลยค่ะถ้าคามหมดนี่มันสินุ่มแบบนี้ค่ะ
เนี่ย เนี่ย อือฮึ อืม อืมคือถ้ามันเป็นผ้าเนื้อครามหมดนี่ก็จะทำให้ผ้านี่นุ่มอันนี้ผ่าน
ค่ะ ค่ะ
ผ้าปรับผ้านุ่มมาแล้วด้วยใช่ไหม
ค่ะ
ค่ะใช่ค่ะ
<laughs> นะคะเพราะฉะนั้นผ้าจะนุ่มมากแล้วก็มีน้ำหนักทิ้งนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ใส่แล้วสวยงาม
ค่ะ
ผ้าฝ้ายทั้งหมดอายุการใช้งานนี่ถือว่านานไหมคะ
นานค่ะ
นานใส่ตั้งแต่สาว
10 ปีขึ้นค่ะใช่ค่ะ
ยันมีลูก
ค่ะ
<laughs> ยันมี
ค่ะ
ใช่
หลานได้เลยนะคะผ้านี่
ค่ะ
หนามากนะคะอย่างนี้เราขายยังไงคะถ้าเป็นผ้าพื้นธรรมดา
ถ้าผ้าพื้นธรรมดาแบบนี้ก็คือเม็ดละ400ค่ะ
อันนี้เม็ดละ400
ค่ะสี่ตะโกค่ะ
สี่ตะกอนะคะเนื้อแน่นมากเลยนะคะนิ่มใส่แล้วร้อนไหมคะ
ค่ะ สี่ตะโกค่ะ ไม่ค่อยร้อนค่ะ
ไม่ร้อนนะคะระบายอากาศดีด้วยแล้วอย่างถ้ามีลวดลายอะคะ
ค่ะ ถ้ามีลวดลายนี่ก็อีกราคาหนึ่งค่ะ
อ่ะอันนี้ลวดลาย อืม
ถ้ามีลวดลายส่วนมากนี่จะต่ำเป็นทางคู่ค่ะเป็นคู่ต่ำเป็นคู่มีผ้าพื้นแบบนี้นำอยู่นำกันคือ4
อืม
เม็ด
ตำเป็นคู่นี้คือยังไงนะคะ
คือจะเป็นลายค่ะเป็นลาย 2เม็ดแล้วก็เป็นสีพื้นอีก
จะเป็นลาย 2เม็ดแล้วก็สีพื้น
อ
2เม็ด
นี่
๋อ
ค่ะ
2 เม็ดค่ะ
คือสำหรับตัดเสื้อแล้วก็ตัด
ค่ะตัดเป็น
ค่ะ
ผ้าถุงแต่อัน
ชุดค่ะ
ค่ะ
นี้เป็นผ้าถุงอย่างเดียวแล้วถ้าเป็นผ้าถุงอย่างเดียวนี่เท่าไหร่นะคะ
ค่ะ ถ้าผ้าถุงอย่างเดียวค่ะบอกว่า ถ้าเป็นเนื้อคามล้วนๆก็คือผืนละพันค่ะ
อันนี้ถือว่าเป็นเนื้อคำล้วนๆใช่ไหมคะแต่
ค่ะ
ค่ะ
ว่ามีลายที่เป็นเหมือนมัดย้อม
ค่ะ
ค่ะใช่
ค่ะคือ
นะคะ
ค่ะ
มัดหมี่ลายมัดหมี่แบบนี้
มัดหมี่ค่ะ
สีตะกอใช่ไหมคะ
จะเป็นไอ้ ผืนละพันค่ะ
ผืนละพันอ๋อถ้าเป็นมัดหมี่นี่ผืนละพันแต่
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าเป็นอันนี้มัดหมี่ด้วยไหมคะเนี่ย
ค่ะ อันนี้ก็มัดหมี่ค่ะ
อันนี้ก็มัดหมี่อันนี้ผืนละพันนะคะอันนี้ผืนละ
ค่ะ ค่ะ
นี่มัน
พัน
ค่ะ
มีบ่ล่ะเป็นลายไปนี่
ค่ะ
ค่ะ
ไม้หมี่ก็บอกนี่
ค่ะ
ลายหมี่
ลายหมี่นะ
นี่ลายหมี่
มีลายลูกแก้วอยู่ข้างในด้วยแม่นบ่คะ
คะ ค่ะอ่ะแล้วอย่างถ้าเป็นผ้าพันคอล่ะคะผ้าพันคอเท่าไหร่
ค่ะ ผ้าพันคออันนี้คือ250ถ้าขายในหมู่บ้านของเราค่ะ
อ๋อ 250 แล้วถ้าเกิดคุณ
ยังไม่ขาย
ค่ะ
ผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านสนใจอยากจะได้ผ้าพันคอสวยๆเป็นของขวัญของฝากในช่วงปีใหม่นี่ขายเท่าไหร่คะ
ก็ขายเหมือนเดิมค่ะ250เหมือนกัน
250เหมือนเดิม
150
ถ้า
เราก็เลย
ค่ะ
ออกจากหมู่บ้านของเราถ้าเอาไปขายข้างนอกเนี่ยคือ300ค่ะ
อ๋อหมายถึงพอพ่อค้ามารับจากหมู่บ้านไปขายข้างนอกเขาจะบวกเป็น 300แต่ถ้าดูรายการของเราอยู่ขณะนี้โทรศัพท์มาเราจะขายท่านในราคา250ค่ะใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
ชัวร์นะห้ามเพิ่มนะ
ค่ะ
<laughs> เอาบอกเบอร์หน่อยค่ะบอกเบอร์หน่อยเบอร์อะไร
เบอร์โทรศัพท์
เบอร์นะคะ
เบอร์ 0872233571ค่ะ
อืมค่ะเอาแล้วข้างหลังยังมีเสื้ออีกนะคะขออนุญาตขออนุญาต มีเสื้อทั้งผู้ชายผู้หญิงอย่างนี้นะคะอย่างเงี้ย
ค่ะ
โอ้ใส่แล้วน่าจะสบายเนาะ
ค่ะ
เหมาะสำหรับอากาศร้อนๆเลยนะคะเนี่ยซื้อเป็นของอันนี้ยังไงคะขายเท่าไหร่คะ
ค่ะ อันนี้ เพื่อนใน ส่วนมากเพื่อนสีไอตัดไว้ไส้ค่ะ
อ๋อไม่ขายอันนี้โชว์อย่างเดียวเพราะว่า
ค่ะค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวอีกสักครู่นะคะคุณผู้ชมอดใจรอนิดนึงเราจะมีนางแบบที่สั่งตรงมาจากเมืองนอกเลยนะคะเดี๋ยวเราจะมาเดินแฟชั่นโชว์ให้คุณผู้ชมได้ดูว่าเห็นผ้าสวยๆแบบนี้อาจจะยังนึกไม่ออกว่าเอ๊ะเราจะไปตัดชุดอะไรดีเดี๋ยวมีนางแบบให้ดูค่ะว่าตัดออกมาแล้วสวยหมดเลย
ค่ะ ใช่
นี่อาจารย์คัดมาเองเลยใช่ไหมคะนางแบบเนี่ย
ค่ะก็คัดมาเองค่ะ
<laughs>
<laughs> ค่าตัวก็ไม่แพงเท่าไหร่ค่ะ
ค่ะ ค่าตัวก็ไม่แพงอันนี้มีเป็นเขาเรียกอะไรนะกระโปรง
ค่ะ
กระโปรงค่ะ
ค่ะเป็นกระโปรงค่ะ
กระโปรงก็มีนะคะตัดเป็นกระโปรงก็ได้สวยงามมาก
ค่ะ ค่ะ อันนี้จะย้อมคาม
อย่างนี้ขายไหมคะ
ไม่ขายค่ะค่ะ
โชว์เหมือนกันนะคะ
โชว์
เอามาโชว์ว่าถ้าผืนแบบนี้ตัดออกมาจะสวยแบบนี้นะคะ
ค่ะเพราะว่าปกติแล้วก็คือว่าทอกันคือไม่พอขายอยู่แล้ว
อ๋อ
จะหมดทอ ทอปุ๊บเขาก็จะมาซื้อตรงหน้ากี่เลย
อืม
ค่ะ ทำผลิตไม่ทันค่ะ
ตบตีแย่งชิงกันเลยนะคะหน้ากี่นะคะ
<laughs>
อ่ะ
ก็เลยไม่ค่อยจะมีผ้ามาโชว์มากนักค่ะ
อันนี้ล่ะคะ อันนี้ถือเป็นไม่ใช่คลาม
ไม่ใช่คามค่ะเป็นผ้า
ค่ะผ้ามัดหมี่ธรรมดาค่ะ
อันนี้มันมี
มัดหมี่
ค่ะ
ธรรมดา
ใช่ค่ะ
แต่ใส่สีค่ะ
แต่อันนี้คือ
สีเคมีตัวนี้
ก็ทำกันอยู่ในหมู่บ้านเหมือนกันนะคะเพียงแต่ว่าไม่ใช่ผ้าย้อมคราม
ค่ะทำกันในหมู่บ้าน
ค่ะ
นะคะเอาละอันนี้ผืนเท่าไหร่คะ
อันนี้ผืนละ600 ค่ะ
อันนี้ 600อันนี้มัดหมี่ธรรมดานะใส่ไปวัดได้ใส่ทำงานบ้านได้นะโอ้โหวันนี้ได้ความรู้เยอะเลยนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจนะคะก็เดี๋ยวโทรมานะคะหาท่านประธานบุญมี
ค่ะ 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 ค่ะ
นะลดพิเศษนะคะ นะคะวันนี้นะคะเราเต็มอิ่มมากๆเลยนะคะได้ท่านสสนิยมเวชกามานะคะพาเรามาดูไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจักสานแล้วก็วันนี้นะคะพามาดูวิธีกรรมวิธีในการทำผ้าย้อมคลาม เห็นกรรมวิธีอย่างนี้แล้ว ต่อไม่ลงเลยนะคะ เวลาเขาบอกราคามาเพราะว่าหูก็จะได้มาแต่ละผืนมันยากลำบากเหลือเกิน เดี๋ยวเรานะคะก่อนจากกันก่อนปิดรายการเรามีแฟชั่นโชว์ดีๆให้คุณผู้ชมได้ดูด้วยแต่สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านเลยนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ พบกับรายการเล่าสู่กันฟังได้ใหม่ในครั้งต่อๆไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีกล้อง สวัสดีครับ
เดี๋ยวไปชมแฟชั่นโชว์เลยค่ะ